พง ใจประสงค์สิไปหาไอ้คำเมียแก้ว ละหักกันมา ได้รู้แล้วบอกเคยไปได้เยี่ยมสอง ละไอ้คำเอ้ยไอ้คำเอ้ยไอ้ย่านพ่อแม่น้องจับได้ดอกไรทัน ละบุญบังไฟเทือนี่นั่นสิจัดแต่งน้อไปหา ชิงเอาโตอำคาไอ้คำมาจนได้ ละแต่งบังไฟไปร่วมชิงชัยหรือขันแข็ง ถึงจัดแจงหมู่ฟอนไปย้อนดอกห่วมงาน ละให้เจ้ารออยู่บ้านบ่นานพี่สิไปหา ชิงชัยเอานางมาอยู่ทางเดินเมืองอาอยู่ทางเอ่ยเดินเมืองเอ่ยอาย โตผมนี่มีน้ำว่าผาแดง เน่าอยู่เมืองผาพง ตอนนี้ก็คิดคะนึงหาแต่น้ำนางไออำลำอำลำพี่น้อง มาบักสามเอ้ย
พะยะค่ะพระองค์
นี่ก็เป็นเวลาโดนนานแล้วเด้ ที่เฮาหลักหลอบได้เสียกับนางไอตั้งแต่ข้าวนั่น ตอนนี้เฮาคือมาคิดหอดนางไอคักแท้ บ่รู้ว่านางสิอยู่จังใด กินจังใด สิคืนหอดเฮาบ่ แต่ว่าเฮานี่คิดหอดเขาหลายหลายได้มาบักสาม
ขอได้ค่ะพระเจ้าค่ะพระองค์ ถ้าเกิดว่าพระองค์นี่คิดฮอดพระธิดาไอคำตอนนี้กระหม่อมว่าเขาก็ได้โอกาสที่เดินทางไปหาพระธิดาไอคำโดยที่ไม่มีผู้สงสัยแล้วแต่พระเจ้าค่ะ
เจ้าหมายความว่าจังใดมาบักสาม
เอาพระองค์พระองค์พระองค์ตอนนี้นะท่านท้าวพญาขอมสั่งการให้เสนามาตย์ไปแจ้งข่าวเมืองต่างๆให้ส่งบังไฟไปแข่งขันเพื่อสิชิงเอาพระธิดานางไอมาเป็นรางวัลเมืองใดบังไฟขึ้นสูงกว่าหมู่สิได้พระธิดาไอคำเป็นรางวัลงานนี้เฮ้าสิแพ้บ่ได้นี่พระเจ้าค่ะ แม่นวัฒนมาต
เอาแม่นละเนาะเจ้ามาบักสามคืนสิบห้าค่ำเดือนหกเฮาต้องนำบังไฟไปแข่งขันที่เมืองพญาขอมเพื่อที่จะชิงเอานางไอมาเป็นของรางวัลให้ได้ขอเพียงพระองค์ตัดสั่งออกมาพวกผู้ข้าสิจัดเตรียมทุกอย่างให้เลยพระเจ้าค่ะ
แม่นละพระเจ้าค่ะ
ดีเลย ถ้าจังสันพวกท่านไปจัดแต่งขบวนบังไฟพร้อมขบวนนั่งฟ้อน ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วเด้เฮาสิซาบ่ได้เด็ดขาดแล้วเฮาสิแพ้บ่ได้เด็ดขาดเฝ้าไปจัดแจงเด้อเสนาอามาตย์
พระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
บักสามมันเป็นมา ผู้ใจพระราชามาแต่น้อยน้อยจนใหญ่ บ่ว่าไก่บ่าไก่พาไปได้ดอกสู่ทาง เลี้ยวก็รถรับจ้าง ล้อรับจ้างยังออกเลียนเป็นแสนไม่ บักสามไปป่าลมพาอยู่หมุนอย่ามาไก่เทิงสวรรค์พาไปได้มาตัวใด ในโลกต่ำบักสามบัวยังสัมภลีน้อมเลียนสบาย เกิดเป็นมามารับใส่ใต้ฟ้าองค์ผาแดง เรื่องพลังและความแห้ง แข่งสนามบ่มีไทยเออ
มากะลำเป็นว่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
บัดนี้ถึงกันห้าหอดเดือนเมษายนยอมป่าหย่อนย่อนเลี้ยวเย็นอีกตั้งก่อนละลมตอนพัดอวยพัดย่อยย่อยเที่ยวไว้ลมบนผู้ตมผู้ตำใจผู้ตำปีไม่มาอีไล่ขี่ป่าเลยมาไม่ไม่บาน้องให้นังผมเป็นกลุ่มหน้าดัง ทอง ใจลอยลอยมาพอบุญเดือนห้า คนหลังมาสูงน้ำหลวงพ่อพระไสยเมื่อมองหายากกินหน้าเด็กคนของชายเดินวัดผู้ชัยผู้สาวอายหายบ่เห็นคิดถึงเมื่อข้าเดินเห็นสายลมเย็นๆนั่งริมฝั่งโขงเรือไหลลงมาเป็นฟองสายน้ำละอองพาดฝั่งดงดูดงใจลอยลงน้ำโขงแล้วบ่จมยุ่งคือจังบ่ มา เอาป้อนพร้อมกันพี่น้อง ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ผู้คนผู้ใครผู้เป็นเอิ้นเจ้าไปซื้ออยู่ใส่นอง ใส่นองไปใส่นองละเจ้าว่าทองเที่ยวย่างทองเที่ยวย่างกระบอกในแปลงเจ้าหนทางเจ้าหนทางไม่รักเข้ามามา เข้ามามา มามาดอกดีพนังคือละปล่อยให้อายห้องดินเอ้ยลมลินผู้ปันลับผิวลมลินผู้ปันลับผิวสักกะซิวหัวใจสมน้ำหลวงพ่อผัดใสปีนี้บ่มีน้องใจห้องดอกคำหา ดอกคำหาพนังเอ้ย ลอยดินพันแง่กันเที่ยวแปรปินไฟลงต่อกันทางเนื้อเสียนก็สีผมเวียนลงพอใส ลูกมาละต้นถึงหัวใจลูกมาละต้นถึงหัวใจหักแตกสลายไปแล้วเด้อ บ่ใจเราบ่ใส่ต่อแก้วแม่เงากะบ่ต้องใจบ่ใส่สละนอต่อของพี่ใดกะบ่ดังใจบ่โซดาด้วยบ่โซดาด้วยบ่มวนกะเป็นผิดใจบ่โซดากินบ่ดีกะละแม่นเป็นหายเจ้าหงเพิ่นพายไกลมาแต่ว่าเจ้าเที่ยวสองเที่ยวแต่เบิ่นเอาละแม่นเจิดเจยเจิดเจยผู้เจิดเจยเจิดเจยเจิดเจยสาละนอเจิดเจยไปเคยมองแม่นไม่แทนคนอื่นก็เป็นเขาลืมแดนลืมถิ่นลืมแดนเขาลืมแดนลืมถิ่นบ่กลับแดนดินน้องคายจอย น้องคายจอย ขอบคุณพี่สาวพี่ชายด้วยนะคะ
จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามมองน้องตอบเหมือนเดิมส่งมาเป็นเดิมจำไม่อนงจากชายบ้านกินป่าดงคนจนที่ยังรักนางข้อความมีไม่มากมายจากชายคนไร้ที่บอกควรครางไม่ตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับมาตามใจวางพี่นั่งทนมนหนทางวิ่งวอนอ้อนแฟนเห็นใจ เจ้าคงมีเจ้าของใบ เจ้าของใบในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายกันนี่คงสั่งสั่งบ่อยากมองละคันบ่ชอบถ้ายอมฉีกมันเลยดังพวก ดังพวกฉีกมันเลยดังพวกไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปมเอวกลม